พาไปชมพญามังกรพ่นทรายกันบ้างค่ะ จีนเองก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีเรือขุดนะคะ ที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกนี่แหละค่ะ ล่าสุดเรือลำนี้นะคะ มีกำลังสูงถึง 10,000 กิโลวัตต์ทีเดียวค่ะ ในขณะที่ลำก่อนๆหรือว่าของเยอรมนีหรือว่าของจีนเองนะคะ อยู่ที่ 4,000 ถึง 6,000 กิโลวัตต์เท่านั้นเองละค่ะ ก็เรียกได้ว่าเรือขุดลำนี้นะคะ สามารถขุดได้ทั้งทราย ขุดได้ทั้งหิน ขุดได้ทั้งเกาะนะคะ เนรมิตสนามบินหรือว่าเกาะเทียมได้ภายในพริบตาทีเดียวละค่ะ งานวิศวกรรมนะคะ โดยเฉพาะการก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็คงต้องยกให้กับจีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ยักษ์ยอดเขาหลังคาโลกทะเลทรายใต้ทะเล สะพานทางรถไฟนะคะลอดอุโมงค์ในทะเล หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แม้กระทั่งการสร้างสนามบินการถมสนามบินในทะเลที่ฮ่องกงนะคะ จีนเองก็ทำมาหมดแล้วล่ะค่ะ เช้าวันนี้สื่อ South China Morning Post รายงานนะคะ ว่าจีนเองก็ได้พัฒนาเรือขุดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก ในการที่จะสามารถสร้างเกาะเทียมได้ในทะเลจีนใต้นะคะ เรือลำนี้ค่ะเป็นมีเครื่องดูดทรายนะคะ แล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตนเองด้วยล่ะค่ะ มีความแรงสูงถึง 10,000 กิโลวัตต์ทีเดียวนะคะ ซึ่งทางด้านของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็กล่าวว่าเรือลำนี้นะคะ เป็นการก้าวกระโดดที่เป็นการพัฒนาเชิงคุณภาพของจีนนำไปสู่การเป็นผู้นำในการสร้างเกาะขนาดใหญ่ของโลกได้อีกด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะ จีนเองก็มีเรือลำนี้ออกมาให้ได้เห็นกันเนี่ยแหละค่ะ ทรงพลังมากมายทีเดียวนะคะ มีกำลังในการขุดเจาะเนี่ยมากถึง 10,000 กิโลวัตต์ แล้วก็สามารถที่จะดันทรายไปได้ไกลถึง 6 กิโลเมตรทีเดียวนะคะ แล้วก็เรือลำนี้สามารถที่จะมีเครื่องมือที่จะเรียกคืนดินได้อย่างรวดเร็วหลังจากการขุดเจาะด้วยล่ะค่ะทำให้ไม่ต้องมีชุดขุดลอกในการที่จะฝังกลบเรือลำนี้นะคะ ก็สามารถเจาะได้ทั้งหินนะคะ บนบกแล้วก็ในน้ำในทะเลนะคะ ดูดหินแล้วก็ดูดทรายผ่านท่อได้อย่างสะดวกสบายทีเดียวละค่ะ ก็เหมาะสำหรับการสร้างเส้นทางการเดินเรือ การสร้างเกาะเทียม หรือว่ารวมไปถึงสนามบินเป็นต้นนะคะ จีนเองเนี่ยสามารถใช้เรือลำนี้สร้างเกาะเทียมได้ ขุดดินขุดทราย ขุดหินขุดเกาะในทะเลเนี่ยนะคะ เพียง 193 วันเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เจ้าเรือลำดังกล่าวนี้นะคะ ก็ยังได้รับรางวัลสูงสุดทางด้านความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ และก็เทคโนโลยีแห่งชาติของจีนในปี 62 ด้วยนะคะ แล้วก็เรือลำดังกล่าวประเภทนี้นะคะ ก็ได้นำมาพูดถึงในการประชุมพรรคที่เกิดขึ้นด้วยล่ะค่ะ จีนเองก็เดินหน้าลงทุนมหาศาลในอุตสาหกรรมการขุดลอกนะคะ แล้วก็สร้างเรือประมาณ 200 ลำแล้วล่ะค่ะ เรือขุดแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2549 เพื่อหวังที่จะเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเรือขุดรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรมของโลกในด้านนี้ด้วยล่ะค่ะ